พระแม่ลักษมี เทพนารีศักดิ์สิทธิ์ ผู้บันดาลโชคลาภ ความมั่งคั่ง อำนาจ บารมี ความรัก และบุญญาธิการ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมวิถี ขอน้อมนำเอา คาถาบูชาพระแม่ลักษมี มาฝากคุณผู้ฟังกัลยาณมิตร เพื่อได้น้อมนำไปสวดบูชา ขอโชคลาภ อำนาจ วาสนา บารมี รวมถึงความรัก เชื่อกันว่าพระแม่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก สามารถดลบันดาลให้ได้สมหวัง ดังปรารถนาทุกประการ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ พระแม่ลักษมีเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ในศาสตร์พยากรณ์เทวมันตรา ที่เชื่อกันว่าเป็นเทพนารี ผู้บันดาลโชคลาภ เป็นชายาของพระนารายณ์หรือพระวิษณุที่ถือกำเนิดมาจากฟองน้ำ ตอนที่เทวดาและอสูรกวนเกษียรสมุทรเพื่อทำน้ำอมฤต โดยพระองค์นั่งมาบนดอกบัว และถือดอกบัวในมือ กลายเป็นสัญลักษณ์ของพระแม่ลักษมีอีกด้วย นอกจากนั้นในมือพระแม่ก็ถือหม้อน้ำหรืออาวุธ เช่น จักรเป็นต้น มีช้างเป็นพาหนะ พระแม่ลักษมีมีร่างอวตารทั้งหมดแปดปาง แต่ละปางมีรูปลักษณ์และให้พรแตกต่างกัน ดังนี้ ปางที่หนึ่ง ปางคชลักษมี เป็นปางหลักประทานพรในทุกด้าน ทั้งด้านการงาน การเงิน สุขภาพ และความรัก มีสี่กร ถือดอกบัวและโปรยเหรียญทอง ประทับบนดอกบัว มีช้างเป็นบริวาร ขนาบข้างทั้งซ้ายและขวา ปางที่สอง ธัญลักษมี ปางแห่งความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งในด้านการเกษตร ช่วยให้ผลิตผล ออกดอกออกผลงอกงาม หรือรู้จักกันในนามพระแม่โพธิ์ศพนั่นเอง มีแปดกร แต่ละพระหัตถ์ถือพืชผลทางการเกษตรต่างๆ เช่น รวงข้าว ดอกบัว รวมถึงพระขันและคทา ปางที่สามธนลักษมี เป็นปางแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยและทรัพย์สมบัติ มีสี่ถึงหกกร ถือสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์เช่น โถอัญมณี หอยสัง รวงข้าว และพระหัตถ์โปรยเหรียญทอง ปางที่สี่ อาทิลักษมี ปางแห่งความสำเร็จในการงาน มีสี่กร โดยสองพระหัตถ์ถือธงกับดอกบัว และอีกสองพระหัตถ์ทำท่าประทานพรและประทานอภัย ปางที่ห้า วิทยลักษมี หรืออิสวารยาลักษมี เป็นปางแห่งสติปัญญา มีสี่กร โดยสองพระหัตถ์ถือขนนก และคัมภีร์พระเวท และอีกสองพระหัตถ์ทำท่าประทานพร และประทานอภัย ปางที่หก วีระลักษมี เป็นปางแห่งนักสู้ ให้โชคด้านอำนาจและชื่อเสียง มีแปดกร ทรงศาสตราวุธ คัมภีร์ และทำท่าประทานพร ปางที่เจ็ด วิชัยลักษมี หรือไสยลักษมี เป็นปางแห่งชัยชนะและความสำเร็จ มีแปดกร แต่ละกรถือศัสตราวุธต่างๆ ได้แก่ คันธนู ศร ดาบ จักร โล่ บ่วง สัง และดอกบัว เป็นต้น ปางสุดท้ายเป็นปางที่แปด สันทนลักษมี หรือสันตนลักษมี เป็นปางแห่งครอบครัว และขอพรด้านบุตร มีหกกร ในพระหัตถ์ถือดาบ หม้อน้ำ และมีกุมารนั่งบนตัก วิธีไหว้พระแม่ลักษมี จะใช้ธูปเก้าดอกหรือสิบหกดอก พร้อมด้วยของสำหรับบูชาพระแม่ลักษมี ดังนี้ หนึ่ง ดอกบัวสีชมพูแปดดอก หรือดอกไม้ชนิดอื่นๆที่มีสีแดงหรือสีชมพู สอง เทียนสองเล่ม สาม น้ำเปล่า น้ำอ้อย หรือนม สี่ แอปเปิลแดง ห้าถึงแปด ลูก หรือผลไม้มงคล ห้า อย่าง ห้า กำยานหรือเครื่องหอม ห้ามถวายสิ่งของที่ทำมาจากเนื้อสัตว์ หรือขนมที่มีไข่เป็นส่วนประกอบเด็ดขาด ลำดับต่อไปนี้เป็นคาถาบูชาพระแม่ลักษมี ขอเชิญกัลยาณมิตร น้อมจิตตั้งสมาธิเพื่อสวดคาถาบูชาพระแม่ลักษมีไปพร้อมกันค่ะ โอมชยศรีลักษมีมาตา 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 โอมศรีลักษมิยายนะมะ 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 โอมมหาลักษมิยายนะโมนะมหะ โอมวิษณุปริยายายนะโมนะมหะ โอมธนะประทายายนะโมนะมหะ โอมวิสวาจะนันยายนะโมนะมหะ ยาเทวีสระวะภูเตชุ ลักษมีรูเปนะสัมสถิตา นะมัตตัสยาย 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 นะโมนะมหะ หากใครอยากบูชาพระแม่ลักษมีที่บ้าน เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและคนในบ้าน มีวิธีทำดังนี้ หนึ่ง ทำความสะอาดห้องที่จะนำพระแม่ลักษมีมาประดิษฐานให้เรียบร้อย โดยห้องจะต้องสะอาด สว่าง นำผ้าสีสันสดใส เช่น สีแดง วางบนแท่น โปรยข้าวสารตรงกึ่งกลางผ้า แล้วนำเทวรูปพระแม่ลักษมีวางลงไป โดยหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จัดแท่นบูชาด้วยการวางไหแล้วใส่หมาก พลู ดอกไม้ เหรียญ และข้าวสาร วางจานใบเล็กพร้อมกับใส่เมล็ดข้าวจำนวนเล็กน้อยลงไป โรยขมิ้น และวางเหรียญลงไป สอง ควรบูชาในวันศุกร์ และก่อนทำพิธีควรอาบน้ำแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ใส่ชุดสีสันสดใส โดยเฉพาะโทนสีแดงหรือชมพู หรือสามารถสวดคาถาบูชาพระแม่ลักษมีก่อนนอนทุกคืนก็ได้ เพื่อความเป็นสิริมงคล สาม ถวายเครื่องสักการะ เช่น ดอกบัว น้ำสะอาด นมสด เนย น้ำผึ้ง โยเกิร์ต ผลไม้ เป็นต้น สี่ จุดธูปเก้าดอก หรือใช้กำยาน จากนั้นทำการสวดคาถาบูชาพระแม่ลักษมี บอกชื่อตนเอง และขอพรครั้งละหนึ่งอย่าง ก็จะสมหวังดังปรารถนา ช่องธรรมวิถีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรได้น้อมนำคาถานี้ไปสวดบูชา ก็จะประสบความสำเร็จดังสิ่งที่หวังและพึงปรารถนาทุกประการ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ